สวัสดีครับ ได้มีโอกาสมาเที่ยวชมไร่บิ๊กวันโอวันเป็นไงบ้างครับ
ก็มาครั้งที่สองแล้วค่ะสวยแล้วก็
นะฮะ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทำให้คนร้อยเอ็ดได้มีที่ถ่ายรูปสวยๆไม่แพ้จังหวัดอื่นค่ะ
ใช่ไหมครับเดินทางมาจากที่ไหนฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ จากจตุรพักษ์พิมานค่ะ
ครับวันนี้นะครับสิ่งที่ประทับใจในสิ่งที่ของคุณได้เห็นมีมุมไหนบ้างเนี่ย
ก็ จะชอบมุมดอกทานตะวันค่ะแล้วก็แต่ที่จริงชอบทุกมุมอะค่ะคือมันสดใสแล้วก็
ใช่
เหมาะสำหรับสาวๆด้วยถ่ายรูปก็ชอบ
ใช่ไหมฮะ มีหลายคนเขามาเที่ยวเสร็จแล้วเขาก็เหยียบย่ำต้นไม้
ค่ะ
ดอกไม้หักเยอะเนาะ
ใช่
นะครับอยากให้
ก็เมื่อวานที่มาก็ยังไม่ขนาดนี้วันนี้คือมีร่องรอยเยอะมากใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมวันนี้ เละเลย อยาก <laughs> ให้คุณได้เชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวชมสวนดอกไม้บิ๊กวันโอวันของจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
ค่ะก็สวนดอกไม้บิ๊กวันโอวันนะคะก็ น่าจะจัดขึ้นทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้นี่ก็ดอกไม้บางส่วนก็เริ่มที่จะโรยแล้วถ้าหากว่าใครยังไม่มาก็รีบมานะคะสวยมากค่ะ
ขอบคุณครับน้องๆอะไรกันเนี่ย
โบค่ะ
คุณบัวคนสวยเนาะ
ค่ะ
นางแบบข้าวทุ่งกุลาชาวทุ่งกุลาผ้าไหมทุ่งกุลาทุกอย่างของทุ่งกุลา
อ่าค่ะได้ได้
อ่ะทำไมอยู่จตุทำไมไปอยู่ไปดังอยู่ทุ่งกุลา
ก็จตุก็เป็นส่วนหนึ่งของทุ่งกุลาค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะก็ไปทุกทุ่งอยู่แล้ว
อ๋อตี อ๋อ <laughs> ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ